เออทุกคน เอาผาดมาส่งแล้วค่ะน้องเอาผาดนะคะ รถใหม่ของคุณแม่นะคะ นี่เธอ สไลด์มาส่งเลยจ้าเออ อุ้ยชามมาก จาก B Auto House ใช่ไหมคะคุณพี่ เออนี่ทะเบียนทะเบียนทะเบียน อ่านี่ให้ดูหมดทุกอย่างค่ะเธอดิฉันแบบไม่มีปกปิดนะคะ ซื้อถูกต้องตามกฎหมายค่ะเธอ <laughs> เธอทะเบียนเจ็ดหกหกสองจ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่ว่าไม่ได้แนะนำให้ใครไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะบอกก่อนนะคะเออเดี๋ยวจะซื้อกันเองก็สุดแล้วแต่เลยเธอมาแล้วสวยมาก สวยจนอยากร้องไห้อะเธอ คือในชีวิตหนึ่งมันต้องมีนะ <laughs> เอาไม่ใช่คนละคลิปเธอ มันสวยมากสวยจนอยากร้องไห้ มันเหมือนตอนที่เราได้รถของเล่นครั้งแรกอะเธอแต่นี้มันเป็นรถจริง เอาผ่านเอาใจนะคะ นี่มาจาก กรุงเทพมหานครอู้รถสไลด์สูงมากถือว่าเขาถึงบอกว่าอะไรนะ ว่าเข้าไม่ได้ค่ะเธอ นี่ อ่านะคะก็มีคนคอยให้กำลังใจนี่
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อ๋อเหรออ่าแล้วเธอเหรอ
ใช่ขอบคุณมากดีใจมาก
นี่พี่เซลสองคนนะคะนี่ดิฉันออกกับ
สวัสดีครับ
นี่พี่เบียร์แล้วก็พี่อะไรคะ
นุ่นค่ะ
พี่นุ่นกับพี่เบียร์นะคะก็เป็นเอกสารกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอ
ค่ะ
ส่งมอบเป็นเป็นทางการนะคะ
เออ เชิญเจ้าของรถคนแรกเลยครับ
เอา
สตาร์ทลงเลยครับ
เอาเหรอคะเอาเดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ ตาสตาร์แล้วกันกับพี่เบียร์ช่วยช่วยน้องหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวให้พี่
ค่ะ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวนุ่นเอาลงให้
อ่าพี่นุ่นเอาลงให้ดีกว่านะคะไป
นุ่นเอาลง แล้วเดี๋ยวให้จอดตรงไหนดีคะ
อ่าเข้ามาตรงนี้เลยค่ะแต่ถอยหลังแล้วเพื่อนถอยหลังเข้าตรงนี้เลยค่ะตรงกลางสวยๆเลยค่ะ อ่าแล้วเธอสวยไหมคะทุกคนคอมเมนต์หน่อย คอมเมนต์หน่อยค่ะ เออเจ็ดหกหกสอง แล้วก็ด้วยกำลังใจ จากพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะเธอ
สุดๆอ่ะ คือพร้อมนะครับพร้อม
อยู่กันพร้อมหน้าและพร้อมตาทุกคนทุกหมู่เหล่า อุ้ยถังขยะ โอเคมันย้อนแสงนิดนึง ฉันจะพาเธอไปดูตรงที่มันไม่ย้อนแสงนะคุณ นี่ เออไม่มีเลิกนะคะเลิกที่ดีคือเลิกสะดวก ไม่มีเลิกไม่มีวันพร้อมก็คือออกทันที นี่ค่ะเธอ สวย สวยจนอยากร้องไห้อะเธอ นะคะเพื่อความสุขสบายของ พ่อแม่และครอบครัวรวมถึงตัวเราด้วย นะคะ เออ พระพุทธเจ้าบอกว่าผู้ให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุข เราให้ความสุขกับพ่อแม่เราก็จะได้ความสุขคืนมานะคะคนที่แบบกตัญญูรู้คุณก็จะมีแต่ความเจริญดิฉันเชื่อแบบนั้น ส่วนใครจะเชื่อหรือไม่นั้นสุดแล้วแต่นะคะ ของแบบนี้มันห้ามกันไม่ได้นะคะนี่ค่ะเอาผาดเอาใจคันใหม่ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวของเรานะคะ ขอให้ช่วยเราแบบทำมาหากินนะคะแล้วก็ได้รถมาแล้วก็ขอให้แบบมีเงินเข้ามาอีก เป็นหลักแสนหลักล้านนะคะเออสวยเธอสวยจนอยากร้องไห้พูดอีกแล้วพูดซ้ำอีกแล้ว สวยค่ะ ถูกใจอ่ะ
ต้องถอยเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขยับไปข้างหน้าแล้ว
ข้างลงข้างหลังขยับไปข้างหน้าเลยค่ะสวยไหมคะ
สุดๆเอาจริงไหมรถสวยมากแต่ว่าพี่แพรรี่สวยกว่า
อ่า
เออ
เข้าใจพูดโอเคค่อยหน้าไปส่งที่บุรีรัมย์หน่อย
เออ
นี่ค่ะทุกคนขอแค่ถ่ายแค่นี้ก่อนนะคะขอถ่ายแค่นี้ก่อน
อุ้ยพอ พอแต่งแล้วแบบสวยมากเลยอ่ะ
อ่าทุกคนอ่ะต่อไปก็เป็นขั้นตอนวิธีการเจิมนะคะดิฉันก็รถทุกคันก็พ่อกับแม่เจิมตั้งเปิดประตูจะเป็นคนขับรถอ่ะต้องเปิดประตูนะต่อไปนี้เออประตูไฟฟ้าด้วยนะคะฉ่ำๆอ่ะเชิญค่ะคุณพ่อคุณแม่เชิญขึ้นไปเลยสองฝั่งเลยตามไปเปิดฝั่งนู้นด้วยไม่ใช่ประตูไปนั่งประตูข้างหลังก็ได้มั้งไม่ต้องมาข้างหน้าหรอกเนี่ยเบาะเลยสองเบาะคู่กันเออไปอันนี้ไม่ใช่รถส่วนบุคคล
ประตูหน้า
<laughs> เออหูข้างในหรูหรามากทุกคนอ่ะ
นานเลย นานเลยสิ
ให้พรให้พรลูกนะคะจริงๆก็รถแม่นั่งด้วยแหละแต่ก็อ่ะเดี๋ยวเผื่อลูกยืมไปใช้งาน
ได้เลย
อาจจะยืมใช้งานบ่อยหน่อย
เออ
<laughs> เป็นไงนะคะหมอนะคะเอออ่ะก็เจิมให้ค่ะเหมือนที่เคยเจิมอ่ะเอาพวงมาลัยให้พ่อแล้วกันให้พ่อก็ให้พรอ่ะเจิมไปจะให้พรแล้วก็ว่าไปนะคะ
ได้
ก็ว่าไปคุณพ่อนะคะ
ขอให้ลูกมีกิจการร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาพ่อก็รักพ่อแม่ก็รักลูกนะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดูแลคุ้มครองลูกและคุ้มครองลูกด้วย
เดินทางปลอดภัยช่ำอ่าคุณแม่บ้างค่ะคุณแม่สักนิดนึงอ้าวมาละมีคนมาเพิ่มละสมาชิกอ่ะเชิญค่ะ
เดินทางปลอดภัย
ขอ ขอฝาก แม่ย่านางให้ปกป้องคุ้มครอง ลูกเดินทางปลอดภัยไม่ว่าจะอยู่ ขับไปแห่งหนตำบลใดขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับ และขอให้ลูกมีหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตลอดไปเป็นที่พึ่งของพ่อของแม่ตลอดไปนะ
อ่าขอบคุณค่ะขอให้แม่หายโรคหายภัยแล้วกันนะคะอ่ะเดี๋ยวให้พ่อบุญธรรมกับแม่บุญธรรมบ้าง ให้พรหน่อยค่ะ เจิมให้หน่อยนั่งเจิม รถคันนี้ โยมเจิมค่ะไม่พ้ระไม่มีพระเจิม
โอ ยสุดยอดเลยแม่ นั่งแล้วแบบดูมีราศีมาก
อ่ะเอาป้าเอาตรงนี้
เชิญค่ะ
เอา
<laughs> เป็นเสียแล้วไง
ป้าเอาข้างนอกดีกว่า
<laughs> อันนี้เป็นพ่อบุญธรรมกับแม่บุญธรรมนะคะก็ ให้ท่านให้พรเราจะได้แบบ
โอ้ยพี่แพรรี่ดีมาก
อ่ะกลับพร้อมกันเลย
พ่อเชิญเลยค่ะ
ก็ขอให้ลูก ขอยังไงก็ขอให้มีแต่เงินทองไหลมาเทมาเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะ
ขอบพระคุณค่ะ
ทำอะไรก็หยิบจับอะไรให้เป็นเงินเป็นทองไหลมาเทมาให้ร่ำรวยโชคดีเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการ
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณพ่อกับแม่ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอันนี้เอาไว้หน้ารถ
มาขี้โคลนเต็มเลยอ่ะ ฝนตกพอดี
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะเราใช้งานเออเธอนี่แต่เดี๋ยวแม่ก็แอบเอาหลวงพ่อมาใส่อยู่ดีนะคะเตรียมได้เลยในกล่องนี้หนูแม่ต้องเอา เอาพระ
แม่ครับเราต้องใส่หลวงพ่อ
อ่ะเดี๋ยวเราจะได้ อันนี้กันนะคะถ่ายรูปถ่ายอะไร